มันแจ็คกี้อ่ะในความคิดกูอะที่กูได้ยินอ่ะ
<laughs> อะไรกูลอง
ประมาณนั้นเลย
เพิ่มเสียงดังๆ
แต่เล็กลูเทอร์นี่ดีมาก
Superman
นี่ไงเรียกลูเทอร์โอ้ย
เออเสียงดี
ใครพากวะ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ค่อยคุ้นแต่น่าจะคุ้นนะ
สิ่งมีชีวิตที่มีพลังมากที่สุดบนดาวโลก
อ๋อโอ้ กูลืมชื่อเพื่อนเฮ้ย นี่ไง
ในที่สุดก็เจอกัน
แกพากตัวนั้นอะ
เอาละทำตามแผน
เฮียเล็กลูเทอร์ ตัวอย่างเราเคยดูไปแล้วไงแต่ภาคไทยเนี่ยสิ่งที่ต้องการ
จะทำลายแก
นี่ไง
และแน่นอนนักข่าวที่แกให้สัมภาษณ์บ่อยๆ
<laughs>
ยังไม่พูดเลยเนี่ย แล้วก็พูดแหละ
คนภาคเดร์เดวิลปะ
ใครเลี้ยงแกมาตอนแกเป็นเด็ก
ใช่ใช่ใช่
ฉันจะฆ่าพวกเขา
เล็กลูเทอร์อะ แบงค์รุจิระ
ไม่น่าจะใช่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 ไหมใช่ใช่
เออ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 ใช่ใช่
ไปให้กูเธอพูดเสร็จแล้วล่ะ เออ <laughs> แค่เออกูว่าเฮ้ยมึงแค่เออกูว่าขำแล้วว่าเอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจขำเยอะเฮ้ยมันเออไม่เหมือนแบบ
ยังยังยัง มึงไง
เฮ้ยฝรั่งมันไม่ใช่อย่างงี้จริง เดี๋ยวกูฝรั่งไม่ใช่อย่างงี้จริงเอากูเพิ่มเสียงให้มึงเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูลองฟังดิ
ไหน เออ ซึโกมิ
เดี๋ยวต้องรอฟังเสียงต้องรอฟังเสียงกูก็อคติเองกูอคติก็ได้ อันนี้เสียงปกติอันนี้ไม่ใช่เสียงเพื่อน
ไม่ว่าแกจะทำอะไรกับซันลูเทอร์ แผนของแกไม่สำเร็จแน่ เตรียมตัว
ชากี้
แจ็คกี้ แจ็ค เลือกเองแล้วกัน ตี
อะไรละกันอะไรละกันนะเมื่อกี้
อะไรแล้วกัน เออต้องพูดมากกว่านี้ดิ
ลองดูสิบิ๊กบลู
อืม พูดพูดพูดกูรอฟังเสียงอยู่ มิสเตอร์เทอริฟิก
เข็มขัด
เชี่ย Superman ไม่ค่อยพูดเลยวะ อืม
พวกมันเลือกเขาปล่อยให้พวกมันตาย
อืม ไม่ค่อยพูดเลยอ่ะ อ่ะฟังฟังฟัง
นี่ไม่ใช่เวลาเล่นนะโหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
อะไรวะ นี่ดีแล้วเหรอ
ชากี้
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
ชากี้ โอ้ย
เรแจ็คกี้ จริงเหรอวะ เอาจริงดิ
แกจะทำอะไรกับ
เสียงโทนมันดูไม่เหมือนกันเลยนะมึงลองฟังกันดิคือตอนที่แกจริงจังอ่ะดูไม่ใช่แกอ่ะตอนที่แกเสียงจริงจังดูเป็นอีกเสียงหนึ่งอ่ะแบบ แกแกตึงเสียงตัวเองเข้มจนไม่ใช่เสียงตัวเองอ่ะเข้าใจปะลองฟังดูดิ ในตอนเนี้ย
อืม
ไม่ว่าแกจะทำอะไรกับซันลูเทอร์
เนี่ย
เออ มันดูแอปอะแอปเสียงอะมันแบบพยายามที่จะ
ดูดูใช่ดูแอปเสียงเว้ยมันพยายามแอปเสียงเว้ย
ไม่รู้ว่าแกทำอะไรกับฉันรู้เธออะไรเงี้ยเออก็พัฒนาไปแล้ว
เออ เว้ยดูก็รู้ณเดชน์ไม่ใช่อย่างเงี้ยณเดชน์ดีกว่านี้เยอะเลย
แล้วมึงดูตัวลายเล็กลูเทอร์คือ
โอ้โห
เขาเขาพากย์มาตั้งนานนะตั้งแต่ยังเป็นธนุดันนะตอนนี้เขาได้เป็นนักพากย์จริงๆแล้ว
แต่แต่อันเนี้ย
นี่ไม่ใช่เวลาเล่นนะ
อันนี้ไม่ใช่
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
เหรอ
กูอ่านคอมเมนต์ดิเขาคิดเหมือนกูไหม ตัวอย่างที่ซุปพูดไม่กี่คำแล้วเทียบกับเสียงภาคเล็กลูเทอร์แล้วกูละชัดเลยโชคดีละกันเฮ้ย โรงต่างจังหวัดช่วยจัดรอบซับไทยคนดูทางเลือกบ้างใช่โรงต่างจังหวัดมันไม่ค่อยมีน้อยมากโรงต่างจังหวัดอะ
<chuckles> <chuckles> น่าสงสารเลย
ไอพวกคนกรุงเทพไม่เข้าใจหรอก
เออ
<laughs>
เออ
แต่มันมีมันก็มีอยู่แหละแต่มันน้อยโปรโมทเสียงตัวหลักโปรโมทเสียงตัวร้ายไอ้เหี้ย ฉันรู้แกทำอะไร ฮะเสียง Superman เหรอนูสกูบิดู
<laughs> แจ็คกี้
รู้จัก ภาคดีมากครับดีกว่าที่คิดไว้ใช่แล้วผมหมายถึงเล็กลูเทอร์เจ้ยแล้วมึงนึกสภาพแบบ ก็จริงแหละที่แบบว่าเขาเป็นดาราเป็นอะไรดังแล้วใช่ไหมเขาคงน่าจะมี ภูมิต้านทานพวกคอมเมนต์ประมาณนี้อยู่แต่แบบคอมเมนต์เขาไม่ได้ผิดนะกูบอกไว้ก่อนกูก็เห็นด้วยแต่แบบ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความผิดเขาที่เขาต้องมานั่งโดนด่ามึงเข้าใจกูพูดไหม
มันเป็นที่ใครยัดเข้ามาอะไรแม่งสักคนหนึ่งอ่ะแม่ง
เออใช่ไหมมันไม่ใช่ความ
ดาราแม่งก็อันนี้ด้วย
มันก็มันไม่ใช่ความผิดเขาซะทีเดียวอ่ะนึกออกไหมมันไม่ใช่เหตุผลมันไม่มันไม่จำเป็นที่เขาต้องมาโดนด่าขนาดเนี้ยแต่เขาควรโดนด่าไหมคือเสียงมันเหี้ยจริงๆมันเหี้ยจริงๆ <laughs> มันมันต้องพูดอ่ะมันมันมันไม่พูดไม่ได้อันนี้คือทำถูกแล้วแต่
เออ
ใครแม่งเป็นคน
แล้วมึงดูนี่ดีกว่า
คัดเกมมาพากวะไอ้เหี้ยใช่วะ
ไอ การดูแสนห้าเนี่ย ไอ้ไลค์พันเจ็ดที่เหลือไปอยู่ไหน
เออว่ะ <laughs> เท่าไหร่วะมึงมึงมีดู
<laughs>
dislike เนี่ยเท่าไหร่วะ dislike
กูมีกูมีดูกูมีดู
ไหนวะ dislike แม่งเท่าไหร่วะ
ของกูเป็นเก้าพันเก้าอ่ะตอนเนี้ย
เก้าพันเก้าโอ้โห
ต่อพันเจ็ดอ่ะ เออ
จุ
จะขึ้นหมื่นละ
ย เหี้ยเอ้ยแล้วแกก็ตกลงรับด้วยนะมันเป็นงานแหละกูเข้าใจเว้ยอยากได้เงินอยากได้อะไรแหละแต่ไม่โอเคเฮ้ยนี่ไงแกจะพูดอีกปะ
เออ
เฮ้ยเพื่อน มองทางนี้
มันแปลกไหมมึงว่า
<laughs> ใช่มันดู
แม่งโคตรแม่งโคตรแอคอะ
มันดู
แม่งโคตรไม่ใช่เสียง
มันดูพยายามทำอ่ะ
เออ จากจากจะได้ไหมแค่ได้รับบทเป็นกับวันนี้คนละเรื่องเลยนะ
เฮ้ยเพื่อน มองทางนี้
มองเถอะนี่
โมทางนี้ โมทางนี้
<laughs>
ลูกัสวี เฮีย
ที่บ่ายแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เชี่ยมันไม่ใช่อ่ะฟังแล้วมันกูไม่ได้เก่งเรื่องหนังหรอกไอ้สัตว์แต่แบบ
เฮ้ยเพื่อน มองทางนี้
ใช่ เฮ้ยเพื่อนมองตัวนี้ เชี่ยมัน เขาพยายามทำให้เสียงมันดูน่าเกรงขามไว้พอเวลาเขาจริงจังไงเวลา Superman จริงจังอะเสียงมันก็เท่ได้นึกออกไหมแต่แบบ
เออ
ไอ้เชี่ยมันไม่ใช่เสียงเพื่อนเว้ย ถ้า ถ้ามึงจ้างนักพากย์มาพากย์โดยไม่ใช่เสียงตัวเองพากย์ แล้วทำไมมึงไม่จ้างคนอื่นน่ะใช่ไหมเขาพยายามจะทำเป็นเสียงคนอื่นนะเนี่ยจะทำเป็นเสียงแบบตัวละครเนี้ยแต่มันไม่ใช่เสียงเขาอะ
เออ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้
เออ
มองทางนี้
เนี่ยแล้วคือ
แม่ง
คนที่โดนด่าก็ต้องเป็นเขาคนนี้ที่พากย์เสียงกูก็ ไม่ได้รู้สึกดีหรอกไอ้เหี้ยแต่มันขำไหมมันก็ขำแหละไอ้เหี้ยเพราะว่ามีมันเยอะจัด เนี่ยไอ้เหี้ยเขามาลงที่ใครส่วนใหญ่เขาก็ต้องลงที่นักพากย์ไง
เออ
ไอ้เหี้ย โอ้ โหดขนาดนี้ยังคิดว่าเล่นอีกเหรอ
ละกัน
โชคดีแล้วกัน <laughs> โชคดีแล้วกัน เย้บีบแล้วบีบอีกแล้วบีบอีกแล้ว